สวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper อีกครั้งครับ วันนี้ฮะเราอยู่กับรถยนต์นิสสันอัลเมร่านะครับรุ่น Sportech เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ
คันนี้คือรุ่นใหม่เลยใช่ไหมพี่อาร์ต
ใหม่ล่าสุด
ผมเห็นว่าเพิ่งเปิดมาเมื่อมีนาคมนี้เองนะ
เปิดตอนมอเตอร์โชว์นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด
ใช่
เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นใน Grand Prix Online ไปแล้วนะครับ ว่ามันมี Sportech มาแล้ว แต่นั่นเป็นรุ่น 2021 อันนี้เป็น
อย่าเพิ่งงงกันไปนะ
รุ่น 2022 มีการปรับเปลี่ยน บางอย่างนะครับทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น
อืม
นะเราต้องบอกอย่างนี้ฮะ ตัว Sportech เนี่ยคือชุดแต่งที่ได้รับการออกแบบจากโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ
นะครับเป็นชุดแต่งจากโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่น
โอ้ทำไมเขาไม่ใช้ชื่อแบบว่านิสโมอะไรของเขาอ่ะ
นะ ไม่ Sportech เนี่ยมันเป็นการออกแบบของที่ประเทศญี่ปุ่นเขา
อืม
นะครับเป็นการออกแบบเนี่ย เอามาให้ดูแบบดูเท่มากยิ่งขึ้น
ครับ
นิสสันอัลเมร่าคันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถอีโคคาร์ที่ขับดีนะ
ใช่
แต่คนลืม
โอ้โห
คนไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นักนะครับ
คือมันเป็นต้นตระกูลของอีโคคาร์เลยนะเป็นรุ่นแรกนะแล้วก็ออกมาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยปี
เนี่ย ถูก ใช่
2011 เป็น gen แรก
ใช่
นี่ก็ 10 ปีแล้ว
ใช่แล้วคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าคันนี้เครื่อง 1,000 เทอร์โบ
ครับ
เครื่องเทอร์โบเหมือนกันราคาถูกกว่าคู่แข่งด้วย
ใช่
นะ
คือสมัยนี้ถ้าเป็นอีโคคาร์ก็ต้องบอกว่าต้องมีเทอร์โบ
มันมีอยู่2อันเท่านั้นที่เป็น 1,000 เทอร์โบตอนนี้
อืม
นะก็คู่แข่งเขาก็มีแต่คนก็เป็นสนใจคู่แข่งมากกว่าอันนี้ถูกลืมไปแต่
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงด้านหน้ากัน
อืม
เดี๋ยวมาดูพาดูรอบๆคันของเจ้า นิสสันอัลเมร่า
พี่อาร์ตครับ
Sportech 2022
ไอ้รุ่นนี้มันมีรุ่นย่อยอะไรยังไงราคาเป็นยังไงพี่อาร์ต
มันเป็นรุ่น VL ไอตัวนี้เอา
ครับ
VL มาตกแต่งพิเศษเพิ่ม
ก็คือรุ่นท็อปปกติใช่ไหมที่เขาขายอยู่
ใช่
649,000 บาท
ครับแต่อันนี้บวกเครื่อง 20,000
อ๋อ ก็เป็น 669,000 บาทก็จะได้ชุดแต่งเข้าไปในตัวท็อปแบบนี้เลย
ถูกต้อง เนี่ย ได้เดี๋ยวเรามาดูว่า 20,000 บาทเนี่ยเราได้อะไร
ครับ
นะไฟหน้าเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเป็นไฟแบบมุมแรงนะครับแต่ตัวเนี้ย ไม่ใช่ Daytime Running Light แล้วเพื่อนๆ
อ้าว มันมีลายแบบนี้ไม่ใช่ daylight เหรอพี่อาร์ต
ไม่ใช่อันนี้เป็นไฟหรี่เฉยๆอันนี้น่าเสียดายนะครับนิสสันต้องปรับปรุงตรงนี้นะครับ
โอ้โห ใจร้ายจังเลย
ไฟหน้าเป็น LED
ครับ
นะครับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาปกติ
อืม
นะครับ ได้ลงมาด้านล่างนะครับเป็น
สปอตไลท์ตัวนี้แต่ว่าถ้าตัวต่ำจะไม่มีเนาะ
สปอตไลท์ fog lamp ใช่ ตัวนี้ ทำได้ดูสวยงามดีนะครับ
ครับผม
ชุดนี้เป็นชุด Sportech นะครับเป็นสีเงิน
มันก็จะเป็นสีเงินเงิน metallic metallic หน่อย
ใช่ มันจะดูเท่นะครับมันจะดูเท่
พี่อาร์ตโลโก้อันนี้ทำไมผมเห็นว่ามันประหลาดประหลาดไม่เหมือน
โลโก้อันนี้มัน
รุ่นอื่นๆที่ผ่านมา
เหมือนเขาติดกระจกรมดำติดรมดำเข้าไปพลาสติกดำ
ครับ ไม่ใช่กันรอยใช่ไหม
ไม่ใช่ รมดำนะครับ
อ่าฮะ
มีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย
เอามันก็ดูทันสมัยดีนะ
นะครับ รับกับ ไอ้กระจังหน้าที่เป็นตะแกรงเป็นไขว้นะครับ
ตะแกรงดำตะแกรงดำไขว้
ไขว้ ตรงนี้เป็นดำเงานะครับเป็น piano black ทั้งหมดนะครับ
อืม
ดูเท่ดี ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าที่เรียวอย่างนี้ แล้วรับกับชุด Sportech ด้านหน้านะครับ สวยงามทีเดียวนะ
ก็เท่ากับว่าคือข้างหน้าเขาเนี่ยค่อนข้างสวยอยู่แล้ว พอมีไอ้ชุดแต่งนี้เข้าไปเนี่ย มันเมื่อกี้พี่อาร์ตบอกว่ามันดูดุดันเนาะแต่ผมก็มองว่ามันดูหรูหราขึ้นด้วยนะ
ครับ
ให้ความดูสปอร์ตมากขึ้นนะ
ใช่ ใช่ อันนี้คือเพื่อนๆ มันเหมือนกับตัว Sportech 2021 เลย
ครับ
อันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก Sportech 2021 นะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาไล่กันดูด้านข้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไปดูกัน ดูกันที่ด้านข้างครับคุณกายครับมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
นะครับผม ที่รุ่น 2021 Sportech 2021 เป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่คันนี้เราเห็นว่าเป็นสี two-tone แล้วนะครับเป็นสีดำนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวนี้เขานิยมนะพอเป็นรุ่นท็อปรุ่นแต่งรุ่นพิเศษเขามักจะให้เป็นสีหลังคาดำฮะ
เป็นไง เออ อันนี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะเนี่ย
ใช่นิสสันก็ไม่เว้นเหมือนกันนะพี่อาร์ตนะ
พ่นหลังคาดำมาเลยนะครับผม
ใช่มันก็ดูต่างดี พอตรงนี้ออกสีเทาตรงนี้สีดำ
ใช
ตัดกั่นดีมันดูเท่
ยิ่งเป็นรถสีขาวนี่สวยเลยนะ
แต่เขาก็ยังไม่ลืมนะ ตรงจุดนั้นนะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวกระจกมองข้างตรงนี้นะฮะรุ่น Sportech 2021 เนี่ยเป็นสีเงิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีไหน มันก็เป็นสีเงิน ผมว่ามันดูแปลกๆไปซะหน่อย ดีแล้วที่เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นสีดำพอเปลี่ยนเป็นสีดำเนี่ยสีไหนก็เข้าหมด
ใช่
โคตรเท่นะครับ หล่อขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
แถมว่า
นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยเป็น LED
ลูกเล่นเขามีเยอะนะ ทั้งเรื่องของกล้องที่อยู่ตรงนี้ตรวจจับรถคันหลังนะมุมอับมีเซ็นเซอร์บอกด้วย
ครับ นะ ครับ ใช่
มุมอับสายตา
blind spot นะ
ใช่เมื่อกี้ด้านคือกล้องเขาอะมีแบบ 360 องศา
รอบคัน
แต่ว่าไม่ได้ติดอยู่ตรงนี้
ถูกต้อง
มันเป็นกล้องที่ติดตามจุดต่างๆ
ถูกต้อง
รอบรถ
นะครับผม
แม็กที่ให้มาเนี่ยพี่อาร์ต
เป็นขอบ 15 two-tone
ก็เป็นไซส์ 15 ลายก็กำลังดูโอเคนะไม่ใช่ดูแบบว่าอลอยแบบว่ากระทะกระทะ
ครับ ครับ
อันนี้ดูเป็นแม็กที่ว่าเอ้ยใส่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
ดูเท่ดี
เพราะว่ามันเป็น two-tone และแถมลายยังดูสวยอยู่
ใช่
ไซส์ยางก็ขนาด 195 65 R15
ผมบอกเลยนะว่า Eco Car เนี่ยใส่แม็กขอบ 15 เนี่ย
ครับ
ดีสุดแล้วเพื่อนๆเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันช่วยประหยัดน้ำมันนะฮะยิ่งเพื่อนๆใส่แม็กใหญ่เท่าไหร่นะรถก็แบกน้ำหนักมากมากขึ้นเท่านั้นนะ
อืม
อาจอยากจะเปลี่ยนเป็นขอบ 15 เหมือนเดิมโคตรซิ่งนะครับใส่
ครับ
17 รถจะอืดลงนะเพื่อนๆเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์เขามีอยู่กระตึงเดียวเองนะ
ใช่ และอย่างที่ผมเห็นตรงนี้ก็ด้วยความที่เขาเป็นรถซีดานพี่อาร์ต4ประตู ถ้าเราจำกันได้สมัยก่อนนะอีโคคาร์ที่เป็น4ประตูมันจะคันเล็กนิดเดียว
ใช่นี่คันใหญ่บึ้ม
เดี๋ยวนี้ คันเบ้อเร่อฮะ เท่าๆกับรถแบบไซส์ขนาดกลางเลย
ด้วยรูปทรงเขาไหมเห็นไหม
ครับ
เขาลาดลงข้างล่างด้วยนะ มันให้ดูโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม
อันนี้หมดแล้วสำหรับด้านข้าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังครับ มาดูกันที่ด้านหลังครับผมก็ยังคงคอนเซปต์นะครับของ Sportech อยู่นะครับ นี่เลยรู้ว่ารุ่นนี้คือรุ่น Sportech นั่นก็คือนี่เลย มีคำว่า Sportech อยู่ตรงนี้นะครับผมเอาตัว VL มาทำนะครับผม และก็เป็น Nissan Almera นะครับผม นี่ฮะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับ
ก็เป็นทรงตูดเป็ดพี่อาร์ต
ใช่
งานค่อนข้างคมนะ
ครับ
งานสวยมากสปอยเลอร์ชิ้นนี้ฮะผมพยายามดูนะเดี๋ยวไปดูตามโชว์รูมว่าที่เพื่อนๆได้กันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหม
นะฮะ ซึ่ง ได้ซึ่งเป็นสีเดียวนะครับสีเดียวกับหลังคาแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำ
นะ เป็น ดำเงาด้วยเงาด้วยมีความเงาในตัวนะครับ
เท่มากนะครับผม มาที่ไฟท้ายครับเป็นแบบ มุมแมลงนะครับดูโฉบเฉี่ยวดีเป็น
ใช่
LED นะครับผม
มันมีความ smoke นิดนึงนะ
รมดำนะครับรมดำโคตรเท่นะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้มีกล้องอยู่ด้านหลังมาให้นะครับผม
มีกล้องให้ฮะ เปิดไฟฟ้าด้วย
แล้วก็ลงมาที่กันชนนะครับ กันชนหลังนะครับแล้วก็ติดตั้งชุด Sportech เข้าไป ตัดกับสีเงินตรงนี้ดูเท่ดูสวยดูทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับผมลูกเล่นนี่เป็นลูกเล่นของเขานะฮะด้านหลังก็ยังมีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้มาให้นะครับผม เป็น LED นะ
ท่อมองไม่เห็นเนาะ
ท่อมันจะ
เราขับตามหลังเนี่ยเรามองไม่เห็นท่อเลย
รถรุ่นใหม่ๆท่อจะอยู่ข้างในแล้วเขาจะไม่เอาออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมนะ
ครับผม
ประมาณนี้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไปดูกันที่ภายในนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับไปดูกันเรามาอยู่กันที่ภายในของเจ้า Nissan Almera Sportech 2022 คันนี้นะครับผม ก็ด้วยความที่ ดีไซน์เป็น Sportech นะครับก็จะเป็นเน้นภายในเป็นสีดำซะส่วนมากนะครับผมนะนี่หลังคานี่ยังเป็นสี ครีมอยู่นะครับผมอ่ะเรามาดูเรื่องการดีไซน์นะครับภายในผมชอบมากตรงนี้ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น D shape นะครับ มันเหมาะมากเลยนะเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ติดนะครับตรงนี้มันจะไม่ติดนะเนี่ย ตรงนี้ไม่ติดและที่สำคัญเนี่ยมันดึงเข้าดึงออก ปรับขึ้นลงได้ดึงเข้าดึงออกได้นะครับผมซึ่งหลายรุ่นไม่มีนะครับหลายรุ่นไม่มีรุ่นนี้มีให้นะครับมันสามารถทำให้เราปรับเข้ากับตัวเองได้ดีทีเดียวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมนะ หน้าจอตรงนี้7นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ7นิ้วนะครับตรงนี้แล้วก็ อันนี้ไม่ได้บุนุ่มแต่มีบุนุ่มมาให้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นหนังนะเดินได้นะครับได้เทานะครับ สวยงามทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะ กระจก นี่กระจกมองหลังไร้ขอบนะครับไม่มีขอบเลยโคตรเท่นะครับโคตรเท่ตรงนี้นะครับเท่มากเลย ไม่มีไฟให้นะครับไม่มีไฟให้นะเพื่อนๆทั้งสองข้างไม่มีไฟให้นะครับผมแต่มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะแต่ไม่มีไฟนะครับผม ตรงด้านข้างตรงประตูเนี่ยครับผม จะเป็นลาย Kevlar นะครับเป็นลายนะเป็นลาย Kevlar แต่มันเป็นแบบด้านๆนะฮะผมนะเป็นแบบด้านๆกระจกเป็นออโต้ ออโต้ขึ้นลงนะครับเป็นออโต้แบบขึ้นลง ด้านเดียวนะจ๊ะด้านอื่นไม่มีนะครับมีออโต้ด้านขึ้นลงอันนี้ดีนะครับเพราะว่าอีโคคาร์รุ่นอื่นๆไม่มีนะครับผมอ่ะลงมา ที่หน้าจอขนาด8นิ้วของนิสสันนะครับผมก็อันนี้ผมเปิดกล้องไว้เลย กล้อง 360 องศาของนิสสันนะครับก็ทำให้เราได้ดูเห็นทัศนวิสัยรอบคันเวลาเราถอยหลังหรือเราเวลาเรา อยากดู รอบคันว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่าแต่ แม่เสียดายกล้องไม่ค่อยชัดเลยนะครับกล้อง ดูจะ ไม่ชัดนะครับผมไม่ชัด นะฮะก็ถ้ากล้องชัดกว่านี้ก็จะเท่มากนะครับหล่อมากทีเดียวนะครับ ระบบต่างๆนะครับก็ยังมี Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับเล่นได้แล้วอันนี้นะครับผมแล้วก็จะมี setting ต่างๆนะครับก็จะมีให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับอยู่ในตรงนี้ทัชสกรีนลื่นดีนะครับผม นะ นี่มี Audio ให้ด้วยนะครับแหม ลงมาเป็น Air Auto นะครับ พร้อมหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับผม นะนี่ ก็ดูดีไซน์ได้ลงตัวดีนะครับ ปุ่มเสียบ USB อยู่ตรงนี้นะครับ12 โวลต์อยู่ตรงนี้ ไล่ลงมาที่เกียร์นะครับผมเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับผม สามารถ shift lock ได้นะครับปลดเกียร์ว่างได้นะอันนี้นะปุ่ม Start มาอยู่ตรงกลางนี้แล้วนะครับรุ่นธรรมดาปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นะเปลี่ยนมาอยู่ตรงกลางตรงนี้แล้ว ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะมีที่วางแก้วให้2จุดตรงนี้นะครับ ที่เป็น Sportech ก็คือนี่เลยเจ้าพรมตัวนี้นะครับเขาให้พรม Sportech มาให้นะครับอันนี้ ที่เรา add เพิ่มไป 20,000 นั่นแหละนะครับผมเนี่ยได้พรมตัวนี้มาด้วยนะครับผม นะ หลักๆเบาะนะครับคู่หน้าไม่ได้ปรับไฟฟ้านะจ๊ะแต่เป็นเบาะหนังมาให้นะครับผมนั่งสบายกระชับตัวดีนะครับผม โดยรวมแล้ว ดูดีนะครับดูสวยงามดีลงตัวดีนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังเนี่ย เป็นยังไงนะครับ
โอ้โห มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะฮะ ก็ยังคงคุม mood and tone เหมือนกับด้านหน้าในทุกๆจุดนะครับ การนั่งนะฮะของเบาะตัวนี้นะค่อนข้างที่จะนิ่มนะฮะ นิ่มใช้คำว่านิ่มแล้วกันนะฮะ เบาะไม่แข็งนะ นิ่มนุ่มนะฮะ นั่งสบายนะครับ หัวหมอนเนี่ยเป็นแบบปรับระดับไม่ได้นะ เขายังเดินได้สีขาวมาให้ในทุกจุดนะครับ ส่วนของแผงประตูต่างๆเนี่ยก็ทำเหมือนด้านหน้าเลยนะ จุดที่ ถือว่าเป็นจุดเด่นของอัลเมร่านะฮะก็คือความกว้างนะ ความกว้างเนี่ยรวมทั้ง headroom นะด้านบนนะด้านล่างนะฮะ legroom ทั้งหมดนี้ค่อนข้างที่จะกว้างมาก ถึงแม้ว่าตัวพื้นด้านล่างเนี่ยจะไม่ได้เป็นแฟลตแบบเรียบนะครับ มีอุโมงค์นิดนึงเพื่อเสริมเรื่องของความแข็งแรงของ body ของรถนะครับ แต่ก็เราสามารถนั่ง 3 คนเนี่ยได้อย่างไม่อึดอัดเลยต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ส่วนที่เป็นเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มีให้เนี่ยอย่างเช่น USB ด้านหลังเนี่ยโอเค ตรงนี้ใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ตรงที่ใส่หนังสือบริเวณหลังเบาะมีให้ข้างเดียวนะ คือข้างผู้โดยสารนะครับ ตัวมือจับต่างๆ มีให้ครบ ไฟเก๋งด้านหลังมีให้อันนี้ชอบบางคนเขาก็ตัด เรื่องของพวกนี้ออกไปนะฮะมือเปิดต่างๆ เป็น โครเมียมตรงนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมเขายังมีกิมมิคของเรื่องของความหรูหรานะฮะ ส่วนที่หลายๆ คนอยากได้แล้วมันยังไม่มี ก็ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมได้อย่างเช่นนะฮะพนัก เนี่ยตรงเนี้ยที่วางแขนนะ พร้อมที่ใส่แก้วน้ำตรงนี้เขายังไม่มีนะ คนนั่งหลังเนี่ยจะใส่แก้วน้ำก็มาวางด้านข้างใส่ได้ ไม่ได้เอียงอะไรมาก ก็ ถ้าเป็นแก้วกาแฟก็อาจจะมีกระเฉาะได้ <laughs> ถ้ามาเต็มๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ยังไม่มีแอร์หลังเนอะ แอร์หลังก็ยังไม่ได้ใส่มาอันนี้ปรับเพิ่มเติมได้นะฮะ นี่ก็คือความสะดวกสบายของด้านหลังนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นผิวหลังคา บางคนเนี่ยเขาจะชอบสีดำมากกว่านะมันไม่ค่อยเลอะแต่ว่าอย่างที่ค่ายรถยนต์บอกถ้าเราเอาสีดำมาใส่ในรถเล็กเนี่ยมันจะทำให้ ความรู้สึกภายในมันจะดูแคบ สายตามันจะบอกว่ารถแคบ พอใช้สีเบจสีอ่อนแบบนี้มันจะดูกว้างโปร่งมากขึ้นนะครับ คนนั่งหลังบอกเลยว่าไม่อึดอัดนะทัศนวิสัยดีโปร่งสบายทีเดียวครับผมอีกจุดหนึ่งนะฮะก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยไหนๆมาตรงนี้แล้วผมก็พูดให้ฟังเลย สิ่งที่เพิ่มเติมของใหม่นะฮะใน Almera ปี 2022 ก็คือถุงลมนิรภัยนะฮะ 6 จุดนะครับ ตั้งแต่คู่หน้าด้านข้างนะเขาก็มีม่านถุงลมให้ด้วยนะฮะนอกเหนือจากนั้นอย่างพี่อาร์ตบอกเขามีกล้อง Safety Shield รอบคันนะฮะ มีพร้อมเซ็นเซอร์นะฮะเตือนนะฮะเมื่อมีวัตถุอยู่ด้านหน้าพร้อมกับระบบช่วยเบรก ฉุกเฉินให้นะฮะเตือนด้านข้างแล้วก็รวมทั้งเตือนด้านหลังให้ด้วยนะฮะรวมทั้งมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันฟังก์ชันเหล่านี้ล้วนจะจำเป็นกับการใช้งานมีมาให้ครบครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันบน Nissan Almera Sportech 2022 กันแล้วนะครับผมด้วยความที่เจ้าคันนี้เขาเป็นเครื่องเดิมนะครับเป็นเครื่องเดิมก็คือเครื่องยนต์ 3 สูบ 1.0 ลิตร
อืม
Turbocharger นะครับ 100 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 152 นิวตันเมตรนะฮะก็คือ เหมือนเดิมนั่นแหละอัตราเร่งออกตัว ทำได้ดีนะครับทำได้ดีแล้วก็ดูอัตราเร่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเฮ้ยผมบอกเลยว่ามันแรงมากทีเดียวนะ
ใช่แต่ว่า
ดู
ความรู้สึกอย่างเมื่อกี้ตอนพี่อาร์ตกดเนี่ยมันจะมีความที่รถมันจะลอยๆหน่อยเห็นไหม
เครื่องยนต์ หน่วง ครับ
ช่วงล่างมันคือรถอะเครื่องมันแรงเว้ยแต่ช่วงล่างอะมันไม่ได้รองรับประมาณว่า คือเอาความแรงของคันนี้เอาไว้เร่งแซงแล้วกัน เพราะช่วงล่างนะถ้าถามว่าจะให้ทำ match กับความแรงเนี่ยก็ต้องทำอีกนิดนึงนะ
ปรับหน่อย
ใช่ใช่
ช่วงล่างอันนี้เขาคือเขาเป็นรถอีโคคาร์เพื่อนๆนะ
ก็เน้นนั่งสบายอ่ะ
เน้นนั่งสบายเน้นประหยัดเพื่อนๆครับ
เพราะว่าถ้าเราไปลองตามศูนย์ดูนะคุณเหยียบดูนะ จังหวะแรกเลยคุณรถคุณจะดูลอยๆไปเลยดูบินบินไปเลย <laughs> อ่าเนี่ย
เนี่ย คือ ด้วยความที่เขาเป็นอีโคคาร์อย่างที่ผมบอกนะฮะ ช่วงล่างเขาปรับมาเพื่อความนุ่มนวลแถมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
ครับ อืม
ซึ่ง ถามผมว่ามีน้ำหนักเบาไปไหมเบาไปสำหรับการที่ขับด้วยความเร็วแต่ ถ้าเราใช้งานปกติทั่วไป
ครับ
ในเมืองทั่วไป น้ำหนักกำลังดี น้ำหนักกำลังดีเพราะมันมีความเบามีความคล่องตัวในการขับขี่นะครับผมอันนี้เหมาะสมมากสำหรับอีโคคาร์อันนี้ผม
ใช่
โอเคกับมันนะครับ นะแล้วก็ สมรรถนะโดยรวมนะครับการเร่งส่งเร่งแซงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะเป็นเครื่องหนึ่งแค่ 1,000 ซีซีแต่ก็มีด้วยความที่สมัยเนี้ยนะ
ครับผม อืม
เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์แบบ downsizing นะครับเครื่องยนต์
ครับ
1,000 เดี๋ยวนี้โอ้โหพละกำลังก็มหาศาลนะ100 แรงม้านี่ก็ไม่ใช่เล่นนะครับผมนะวัดกับ 1,200 สบายๆเลยนะ
คือตัวเทอร์โบเนี่ยมันช่วยคุณในเรื่องของรอบต้นๆ
ถูก
ซึ่งเป็นรอบที่เราใช้งานกันบ่อยๆเวลาอยู่ในเมืองเนี่ยจะติดไฟแดง
ต้นไปกลางต้นไปกลาง
จะออกตัวหรือว่าต้องการแซงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคันนี้นะ
ครับ
ตอบโจทย์ตามเท้าเราเหยียบเลยนะมาติดเท้าเลย
ใช่แถม ใช่แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
อืม
นะอันนี้คือข้อดีของเจ้า Nissan Almera นะ ก็ทั้งประหยัดทั้งขับสนุกนะครับผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจทรงรถก็สวยนะ
ครับ อืม
ซึ่ง เขาขายยอดขายเขาไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าสักเท่าไหร่นะฮะก็ แม่ ลองหันมาดูเพื่อนๆลองมาลองสัมผัสดู
มันก็มีฮะคืออย่างนี้บางคนเขา
นะ ยังไงฮะ
อยากใช้รถที่มันไม่เกร่อมากอะ
อ๋อ
คือแบบไม่ได้มีแบบว่าขับไปไหนก็มีเต็มถนนอะ
ใช่ใช่ใช่
อัลเมร่าเป็นตัวหนึ่งนะที่คุณอยากได้ความแตกต่างของ
ใช่ อืม
อีโคคาร์แบบสี่ประตูนะ
ครับ อ่า
ที่สำคัญผมมองว่ารูปลักษณ์เขาอะ
ครับ
มองมุมไหนมันก็ไม่เบื่อนะ
เฮ้ยมันเท่นะผมว่า
เออมันดูลงตัวนะคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
ฐานล้อไซส์ล้อนะฮะด้านข้างด้านหน้าเฮ้ยมันดูลงตัวไปหมดเลยทั้งชุดไฟหน้าหลังเส้นสายต่างๆมันดูทอดยาวต่อเนื่องกันดีนะตัวเนี้ย
ครับ ครับ อืม ใช่ ใช่ แล้วผมบอกอย่างนี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งรถนะครับ
ครับ
นิสสันอัลเมร่าคันนี้นะ แต่งขึ้นนะครับ
อืม
คือโอ้โหเอาไปโหลดจัด fitment รถใหม่นะ fitting ซะหน่อยนะฮะใส่แม็กใส่โช้คเข้าไปซะหน่อยนะ
อืม
โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยผมบอกเลยว่า โคตรเท่นะครับด้วยหน้าตาที่เขามันเป็นลุคสปอร์ตอยู่แล้วยิ่งเลือกตัว Sportech เข้ามาเนี่ยแล้วก็เอามาตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ยผมว่า มันจะลงตัวมากทีเดียวนะครับผมอ่ะ สำหรับเจ้าตัว Nissan Almera Sportech คันนี้นะครับ
ใช่เพราะตอนนี้ต้องบอกเลยผมเน้นเสมอนะคิดเยอะๆค่าน้ำมันแบบนี้โอ้ไม่ไหวนะเติมทีหัวใจจะวายนะ
ใช่ แล้วก็อย่างที่บอกนิสสันนะเขาชอบมีโปรโมชั่นดีๆนะซ่อนอยู่นะ
<laughs> ครับ ใช่
ไปถามตามโชว์รูมนะ
อืม
ไปคุยกับเซลล์ดีๆนะ
ครับ
ผมว่ามันน่าจะได้ส่วนลด เยอะอยู่พอสมควรนะ
จ้ะ
ลองดูนะฮะ
และคันนี้บอกเลยว่าสดใหม่แน่นอนฮะเพราะเพิ่งขึ้นงานมอเตอร์โชว์ไปนะฮะนี่เพิ่งเยือนพฤษภาเอง
นี่ ดูครับ ได้ ดู ผมซิ่งให้ดู
ใช่
ไอ้ไอ้ เป็นไงฮะ นี่ ไงฮะดูอัตราเร่งครับโอ้โหดูขับสนุกนะเพื่อนๆไม่ธรรมดานะฮะเพื่อนๆไม่ธรรมดาผมพูดเลย
คนนั่งนี่หายใจลึกเลยครับเมื่อกี้โอ้โห
ไม่ธรรมดาจริงๆนะ อันนี้คือความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง ส่วนช่วงล่างที่มันนุ่มนวลเนี่ย
อืม
มันไม่เหมาะสำหรับการขับเร็วก็จริงแต่มันสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวของถนน
ครับ
ของกรุงเทพมหานครที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อปะนู่นปะนี่เยอะแยะไปหมดเนี่ยมันสามารถทำได้ดีนะครับ
ผมว่าทำมาแบบนี้
ขับสบายดี
ดีแล้วคือเอาแบบนิ่มนั่งขับสบาย
เออ
ใครอยากจะเอาไปต่อยอด
เออ
ในลักษณะที่แบบ
ทำเอง
firm ขึ้น
เนี่ย
หรือว่าชอบสปอร์ตมากขึ้นก็เอาไปทำต่อเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเข้ามาแข็งเลยเนี่ย
ครับ โอ้
คุณปรับเป็นนุ่มนี่ลำบากนะ
โห ใช่ใช่มันไม่ได้
นะอืม
นะเนี่ยความคล่องตัวในการขับขี่ผม confirm ว่า สุดยอดคล่องตัวแน่นอนนะครับรัดเลาะปั๊บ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 สบายหายห่วงนะครับวงเลี้ยวแคบนะครับสามารถ
อืม
ยูเทิร์นได้แบบ ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมยูเทิร์นให้ดูดูดู ปั๊บ
อ่าฮะ สองเลนสบายๆ
เนี่ยเนียนเนียนโอ้โหดูดูโอ้โหดู
แคบๆไม่เสียงเหมือนกล้องกล้องผมกิ้งไปแล้วนะ
กล้องเอามีกล้องอยู่หลังฮะเอาคุณไม่บอกผมมันเจ้าช่วย
ใช่ใช่ โคตรใจร้ายเลยอะ
โอ้ต้องพังหมดเลย นะก็พอหอมปากหอมคอนะเพราะเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับเท่าไหร่นักนะ
อืม
โอเคเรียบร้อยกันแล้วครับกับเจ้า Nissan Almera Sportech คันนี้นะฮะผมเราก็ไปรถลองขับกันมาเรียบร้อยแล้วก็ดูพาชมรอบคันกันมาแล้วนะฮะ
อย่างที่บอกฮะยุคนี้น้ำมันแพงฮะต้องกลับมาดูกันใหม่แล้วว่ารถคันต่อไปเนี่ยเราจะเลือกรถแบบไหนนะ
ครับ ครับ
เลือกเพื่อความคุ้มค่าเลือกเพื่อความประหยัดอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องเอามาเป็นปัจจัยแรกในการพิจารณารถในปีนี้นะ
ครับ ครับ
ยิ่งมีข่าวน้ำมันแพงแบบนี้นะอีกหน่อยเนี่ยผมมองว่า รถอีโคคาร์เนี่ยจะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับเพราะยิ่งดีเซลก็แพงขึ้นด้วยถูกไหม
ใช่อย่างที่ผมบอกฮะอย่างที่คุณกายบอกยุคนี้ยุคน้ำมันแพงนะฮะเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับย่อมได้เปรียบนะครับผมเติมน้ำมันน้อยนะครับเอาเงินที่เหลือไปใช้จ่ายอย่างอื่นดีกว่า
ครับ ใช่ ถูกเอาไปเป็นเงินเที่ยวเล่นดีกว่า
นะครับผมแล้วด้วย ใช่ ด้วยความที่รถคันนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์ก็จริงนะแต่เครื่องเขา 1,000 เทอร์โบ
ครับผมเทอร์โบ
นะครับ100แรงม้านะครับมันสามารถวิ่งได้แบบโอ้เทอร์โบก็รู้อยู่ออกตัวดีนะครับวิ่งดีนะครับมีเทอร์โบมาช่วยนะครับผมก็
ครับ อืม
ขับสนุกแถมประหยัดน้ำมันนะครับด้วยแล้วก็
แถมในฝั่งของผู้โดยสารอย่างผมแล้วก็คนนั่งต่างๆเป็นรถครอบครัวก็ได้เพราะว่าภายในเขาใหญ่มาก
ใช่ ถูก
คุณ หมดปัญหาแล้วเรื่องสมรรถนะไม่กังขาเรื่องการบรรทุกก็ไม่กังขาเพราะว่านั่งได้เยอะที่พื้นที่ข้างหลังนะก็มีพื้นที่ให้ใส่ของได้อีกเพียบเลย
ใช่ ใช่
ทีนี้นะฮะด้วยความที่ครั้งนี้มันมีเรื่องของชุดแต่งในแบบ Sportech ในรุ่น VL เข้ามาเราเห็นกันไปแล้วผมอยากถามพี่อาร์ตนิดนึง
ครับ ครับ
Sportech นะฮะคอนเซปต์เขาเป็นยังไงทำไมมันถึงมีไม่กี่ชิ้นอะเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเช่นสเกิร์ตข้างเนี่ยมันไม่มีให้คอนเซปต์เขาประมาณไหนคือแต่งไม่เยอะมากใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นคอนเซ็ปต์เขาประมาณแบบ ให้ดูเรียบๆแต่ดูมีอะไร
อืม คือเหมือนแบบ
เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเสริมนิดๆหน่อยๆแต่
มันไม่รกนะมันไม่รก
ไม่ให้รกใช่ไม่ให้รกจนเกินไปเพราะว่าถ้าใส่เยอะเนี่ยมันจะรกพอมันรกเนี่ยมันจะดูแบบ
เรียบๆน้อยชิ้นแต่ดูดี ใช่
เยอะแยะเกินไปแล้วด้วยความที่เขาออกแบบ
ครับ
การออกแบบทั้งหมดเนี่ยออกแบบจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดจากโรงงานจากที่ประเทศญี่ปุ่นเลยส่งมานี่นะฮะ
ข้อดีไม่ใช่แค่ความสวยนะมันยังมีเรื่องของ
เท่
Aerodynamic ด้วยเพราะว่า
ครับ ถูกต้องเขาออกแบบมัน
ของพวกนี้เขาต้องผ่านการวิจัยมาหมดแล้ว
ถูก ใช่
ไม่ใช่แค่ทำออกมาอยากจะแปะก็แปะนะ
ใช่ ใช่ก็โดยสรุปโดยรวมแล้วนะครับเป็นรถ อีโคคาร์แบบซีดาน4ประตูที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับยิ่งเสริมชุดแต่งเนี้ยเข้าไปอีกเพิ่มตังอีก 20,000 บาทนะครับผม
ราคาน่ารักนะ
ผมว่ามันโอเคนะเพราะว่าถ้าไปแต่งด้านนอกเนี่ย
500,000 กว่าบาท
ก็เกินแล้วแหละนะครับสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังอะไรเงี้ยนะแล้วก็ภายในที่เขา
ครับ
เสริมเข้ามาให้นะครับก็เกินแล้วเกิน 20,000 แล้ว
ครับ
นะครับคุ้มค่าดีนะครับแล้วราคาก็อย่างที่บอกนะครับ ถูกกว่าคู่แข่ง พันเทอร์โบ เหมือนคู่แข่งมีเทอร์โบเหมือนคู่แข่งนะครับราคาประหยัดน้ำมันนะครับเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งาน
ครับ
เด็กๆพ่อแม่ซื้อให้ลูกเป็นรถเริ่มต้นได้ดีทีเดียว
ใช่ โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดนี้นะฮะกับ
ครับ
Nissan Almera VL Sportech
ครับ
ที่เราเอามาแนะนำนะฮะหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งช้อยนะฮะที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบและวันนี้ก็มาดูในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะข้อมูลต่างๆเหล่านี้จาก
ใช่ ครับผม
Bumper to Bumper ของเราครับแล้วคอยดูว่าคันต่อไปนะฮะเราจะเอารถรุ่นใหม่คันไหนนะฮะมานำเสนอนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์
กดไลค์ กด Subscribe นะครับ
กด Subscribe นะกดให้หมดมีอะไรก็กดไป
ช่อง Grand Prix Online นะจ๊ะเข้าไปกดกันนะครับวันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
นะครับ <laughs> ครับผม สวัสดีครับผม
ไปแล้วครับ